เด็กนักเรียนที่อาศัยอยู่โรงเรียนตามแนวชายแดนอำเภอกันทรลักษ์และอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะได้ทำการทดสอบ O NET วิชาคณิตศาสตร์และวิชาภาษาอังกฤษได้คะแนนเต็ม 100 คะแนนรวม 6 คนด้วยกันค่ะ นายธีรวุฒิพุทธการีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 มอบเกียรติบัตรให้กับเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ทดสอบทางการศึกษาระดับชาติหรือ O NET ปีการศึกษา 2557 ที่ได้เต็ม 100 คะแนนประกอบไปด้วยวิชาคณิตศาสตร์จำนวน 5 คน และวิชาภาษาอังกฤษ 1 คน โดยทั้งหมดศึกษาอยู่ในโรงเรียนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ด้านอำเภอกันทรรักษ์และอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษโดยเด็กหญิงสุดารัตน์แซ่เตียได้คะแนนวิชาคณิตศาสตร์เต็ม 100 คะแนนนะคะ ก็ได้เผยเคล็ดลับว่าตั้งใจเรียนและขยันอ่านหนังสือทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ และเทคนิคพิเศษก็คือท่องสูตรคณิตศาสตร์ กลับบ้านก็อ่านหนังสือและก็ฝึกทำข้อสอบวิชาต่างๆ อย่างสม่ำเสมอค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้